สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal M นะครับหรือ Cabal Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาพาไปลงดัน 120 นะครับหรือดัน Illusion นั่นแหละครับผมซึ่งหลายคนถ้าเล่นตัวใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมานะครับก็ต้อง ไปทำ quest ในดันนี้ นะครับและหลายๆคนบอกว่าปืนเนี่ย ไปไม่ได้พี่จะทำยังไงดี ทำยังไงถึงจะลงไหว นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยนะครับว่ามันลงไหวไหมตอนที่ผมเอาลงไปเนี่ยเลเวล130 กว่าๆนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดของให้ดูตรงช่วงท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวตรงไหนถ้ามันเร็วไปผมจะ stop ให้ โอเคนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน2 ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่ต้องซ่อม ถ้าจะเติมเงินนะครับผมต้องที่นี่เลยครับผมเติมเกมถูกสุดในไทยมั่นใจได้ 100% นะครับไม่มี refund นะครับไม่ว่าจะเป็น ROM PUBG Mobile นะครับผม Genshin A3 เกมมือถือเยอะแยะมากมายนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับดัน120ตัวที่ผมจะเอามาลงเนี่ย130นะครับนิดๆนะครับแล้วก็ไม่มีหยวนด้วยนะครับซึ่งมันลงได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไป ดูนะครับตอนที่ผมเอามาลงเนี่ย136นะ ผมก็ติด quest ดันนี้นะครับผม เราก็เอามาลงดูนะครับเดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตรงช่วงท้ายนะครับว่าของตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับลงไปถึงก็ถ้าเกิดว่าใครมี quest ก็ลงไปยิงได้นะมันแค่มันช่วงต้นๆแต่ว่ามันจะมีตรงช่วงหนึ่งที่เราต้องไปยิงออกช่วงข้างในนะครับจริงๆถ้าใครลงไหวก็ผมว่าไหวแหละนะครับเพราะว่าวัวตัวแรกไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่แค่ของที่มันแจกมาก็เล่นได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับเข้ามาถึงเราก็จะเจอวัวตัวแรกก็คือตัวนี้แหละครับเป็นตัวบอสแล้วก็เป็นตัว quest ด้วย สำหรับคนที่เก็บเวลตัวใหม่มานะครับผมแนะนำว่า ให้เก็บเวลขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณต้องมาลงดันนี้หลายรอบนะ ใช่ต้องอย่างน้อยต้องลงสัก2 รอบอะผมว่านะน่าจะครบนะครับ โอเคนะครับเราก็ทำการ combo บอสตัวแรกไปนะครับเรื่อยๆไปเปื่อย เปิด buff แดงนะครับแล้วก็ debuff หลายๆคนบอกว่าอาชีพนี้ไม่มี debuff อาชีพนี้ไม่มี buff หมู่นะครับผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้เล่นไม่เป็นครับผมไอ้พวกที่มันไม่ได้เล่นจริงๆอย่าไปเชื่อนะครับผม มีครบครับแม้แต่ buff อมตะก็มีนะครับผม ผมได้อธิบายรายละเอียดในการเล่น FG ไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองเข้าไปดูในคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคครับพอเรายิงบอสเสร็จนะครับเราก็มายิง ไอออร่าเขียวๆครับแล้วก็เดินเข้ามานิดนึงครับลากไม้หมดเลยครับผมแล้วยิงตรงนี้ครับแล้วเราก็ยิงมอนรวมกันไปเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะเกิดตรงนี้แหละครับ มันขึ้น warning แล้วนะครับ ก็แปลว่าบอสมาแล้วเห็นไหมครับผม บอสตัวนี้ที่มันจะถือเคียวอยู่นะครับไอ้ยักษ์ครับผมเรียกไอ้ยักษ์ ก็ทำการใช้ combo ด้วย lance นะครับ skill lance ไปนะครับขำๆแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครรีบนะครับ ก็ใช้ battle ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่ battle 2นะ แต่ว่าผมอยากจะลองยิง combo เรื่อยๆดูนะครับ ไม่ได้รีบอะไรมากมาย แต่พูดถึงอะ combo skill lance ก็ไวนะ เนี่ยกรณีถ้าเกิดว่าใครไม่อยากยิงก็กด battle เลยครับผม เนี่ยผม bat 2ยิงเลยนะครับ บอกเลยว่า ถ้าใครเคยเล่น BNS นะ หรือว่า Blade and Soul นะ จะรู้ดีนะครับว่าแบบนี้นี่มันมิกุเลยนะครับ น้องมิกุ ทำการ debuff บอสไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับบอสดูที่ชื่อด้านบนบอสนะ นั่นแหละคือ debuff นะครับ ลดเกราะนะครับ แล้วก็ลดการป้องกัน skill amp นะครับผม โอเคนะครับตีกล่องแล้วก็เข้าไปต่อเลยครับผม ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ผม stop แป๊บหนึ่งนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี2หัวข้อ เวลาเราเดินเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงกล่องเนี่ยมันจะมีที่เป็นเครื่องหมายสีขาวๆนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายสีขาวๆเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปอีกนะครับนั่นเห็นป่ะข้างบนนะครับผม เวลาเรากดนะครับ มันจะมี ให้เรากดแล้วก็จะเรียกลูกน้องออกมาด้วย ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่อยากจะเก็บเลเวลนะครับ คุณก็เดินกดไอ้ที่หินตรงเนี้ยทุกอันเลยครับผม กดทุกอันเลยนะครับ แล้วมันก็จะมี monster ออกมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใคร ไม่ต้องการที่จะมานั่งตีมอนพวกนี้นะครับ ให้เราเดินเข้าไปเลยครับ หินก้อนที่3ครับผม มันจะมีให้เลือก2หัวข้อนะครับผม ให้เราเลือกปราบบอสหรือปราบอะไรทันทีนี่แหละครับผม มันก็จะจบทันทีนะครับ มันจะมีบอสออกมา2ตัวนะครับผม แล้วเราก็มาทำการฆ่าบอสครับเนี่ยอย่างตัวนี้นี่เป็นตัวที่2แล้วนะครับ ตัวแรกจะเป็นออกนะครับผมถือหอกแต่ตัวที่2เนี่ยจะเป็นออกถือกระทานะครับ มันจะสีไม่เหมือนชาวบ้านครับ มันจะเป็นสีออกเลือดหมูเลือดหมูเห็นปะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วบอส2ตัวนี้ผมแนะนำให้ฆ่านะมันก็ต้องฆ่าอยู่แล้วแหละนะครับผมมันมีกล่อง2ใบนะครับ ปึ้งนะครับ พอมันตายปุ๊บเราก็ตีกล่องครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปต่อครับ ถ้าเกิดว่าใครมี quest ก็ เคลียร์ quest ให้หมดนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมมี quest นะ ผมมี quest ก็เลยผมก็เลยตีไปเรื่อยๆนะครับผม ตีไปให้หมดนะครับ ไล่ไปนะครับผม ไปเรื่อย ตืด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  เนี่ยตรงแท่นนี้นะครับผมตรงแท่นทางซ้ายมือนี้นะครับเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีให้เลือก3หัวข้อสำหรับใครที่อยากเก็บเวลนะผมแนะนำว่าให้กดหัวข้อแรกแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการรีบนะครับก็ให้เลือกหัวข้อสุดท้ายนะครับเพราะว่าหัวข้อสุดท้ายเนี่ยบอสมันจะไม่ warp เรานะครับแต่ว่าหัวข้อแรกเนี่ยบอสมันจะ warp เราแล้วเรียกลูกน้องออกมานะครับดังนั้นก็ลองดูครับว่าถ้าใคร แต่ว่าหัวข้อสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ลูกน้องก็จริงแต่มันจะตีแรงหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครกดหัวข้อสุดท้ายก็ขอให้ถึกๆหน่อยแล้วกันหรือไม่ก็กด battle ผมว่าไหวอยู่แหละนะครับกด bat 3ไปเลยครับ bat 3ยิง bat 2ยิงอ่ะผมว่ายังไงก็ไหวอยู่แล้วครับทุกอาชีพนะ โอเคเนี่ยคุยนะครับเห็นปะผมเลือกข้อแรกนะ โอเคครับบอสหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม combo skill ใหญ่ไปครับผม แต่เหมือนจะดูดไม่ทันนะเอาจริงๆตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะ เป็นเพราะว่า combo skill ใหญ่มันช้าไง ก็ได้อยู่ครับ พอเราตีไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้น warning ครับ เนี่ยเห็นไหมครับแล้วมันจะ warp เราขึ้นมา พอเราวิ่งลงไปนะครับเห็นปะเนี่ยมันก็จะมีลูกน้องเกิดนะครับเราก็ยิงอย่างเงี้ยแหละครับเรื่อยๆอันนี้คือในกรณีถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ปั๊มเลเวล นะครับคุณก็ยิงอย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะ ผมข้ามไปหน่อยแล้วกันนะครับผมไป ยิงไปเรื่อยครับผมพอมันขึ้นพอเราฆ่าลูกน้องครบหมดใช่ไหมขึ้น warning มันก็จะดึงเรากลับไปเหมือนเดิมครับ warp ขึ้นไปที่เดิม เห็นไหมครับเหมือนเดิมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า มัน warp เราขึ้นไปทั้งหมดกี่ loop นะครับแต่ว่า อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ที่ damage ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่า10 wave บางคนก็บอก7 wave นะครับบางคนก็บอก8 wave ดังนั้นท่านไปลองเอาเองว่ากี่ wave นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยิงไม่ถึงนะ ผมว่ามันไม่ถึง7 wave นะ มันตายก่อนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ต้องไปลองยิงดูกันนะครับผม โอเคครับเราก็ยิงไปเรื่อย น่าจะใกล้ตายแล้ว โอเคครับเรียบร้อย เราจะไม่สนใจนะครับไม่สนใจบอสลับนะครับเพราะว่าเสียเวลาครับตรงกล่องนี้นะครับแนะนำว่าถ้าใครไม่อยากเก็บเวลก็ตีครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเก็บเลเวลนะครับคุณตีรัวๆเลยตีจนกล่องแม่งหายไปอ่ะ <laughs> ผมตีจนมันกล่องมันหายไปเลยอ่ะแล้วไอ้ฮาร์ปี้ข้างหน้า แม่งเกิดเป็นฝูงเลยอ่ะนะครับตรงนี้นะครับไอ้ตรงเขียวๆตรงเมื่อกี้นะครับเราต้องยืนรอจนกว่ามันจะให้เราเดินข้ามนะ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะมีบอสอีกตัวหนึ่งออกมานะครับซึ่งสีมันจะไม่เหมือนกันกับชาวบ้านครับผมดังนั้นคุณดูง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมก็ combo skill lance ไปครับขำๆ นะครับอันนี้ผมลงแบบแทบจะไม่ได้กด bat เลยนะ แต่เดี๋ยวบอสท้ายเนี่ย ถ้าไม่กดเนี่ยแตกครับเดี๋ยวผมลอง combo บอสท้ายให้ดูนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะแตกหรือเปล่านะครับผม ไปครับเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีคริสตัลขวางอยู่แล้วก็ยิงตามปกติครับผม แล้วเราก็จะเข้าไปเจอกับบอสอีกตัวหนึ่ง เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับผมตีฮาปี้นะครับตีไปเรื่อยนะครับตีตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตัวไหนนะครับเราก็ยิง skill หมู่ไปเรื่อยเดี๋ยวพอมันขึ้น warning ปุ๊บก็แปลว่ามันเกิดแล้วเห็นไหมครับ นั่นไงครับตัวสีแดง นะครับเราก็ทำการฆ่ามันครับผม debuff เปิด buff แดงยิงเลยครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าอาชีพนี้มี buff นะครับผม buff ปาร์ตี้ก็มีนะครับ debuff ก็มีแล้วก็เปิด buff แดงยิงแรงก็มีนะครับ skill อมตะก็มีนะครับดังนั้นใครที่ไม่เข้าใจและใครที่ไม่รู้เรื่องก็เข้าใจสมัยนะครับว่ามันมีครับ buff อมตะของมันเนี่ยทำงานคล้ายๆ buff ของ GL เลยครับ ของ GL เนี่ยเขาจะเรียกว่า buff 18 ใช่ปะแต่ว่าของอาชีพนี้เรียกว่า buff 180ครับผมโดนตีมากี่สิบล้านก็ลดแค่180นะครับผม โอเคครับเราก็วิ่งเข้าไปต่อครับผม มีกิตตันที่ขวางหน้าอยู่นะครับผมปึงปัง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  เรียบร้อยครับเข้าไปเราเจอบอสตัวนี้ครับ ผมก็จะทำการ combo ให้มันยับยับไปเลยแล้วกันนะครับผม ยาวๆไป combo จนบอสตายไปเลยปะล่ะ combo ให้เด็กมันดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายไหมเนี่ย ได้อยู่มั้งครับผม ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเราไหวแล้วก็ combo ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ลองดูจะได้ combo สักเท่าไหร่เนี่ย <laughs> จะหลุดหรือเปล่าเรามาดูกัน ไปครับ70 combo แล้วครับผม ไปครับ80 combo แล้วครับ90ครับ100แล้วครับผม combo จนตายอ่ะ120อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะตาย เกือบจะถอน combo ออกแล้วก็วิ่งไปยิงนะ140 combo ครับ ตายครับ150ครับผม โอ้ตายที่150 combo ครับ โอเคครับผมวิ่งเข้าไปครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นก่อนถึงบอสท้ายแล้วนะครับก็ทำการฆ่ามิโนทอร์1ตัวนะครับ ผมฆ่าทีเดียวตัวเดียวนะครับมันก็เปิดแล้วทุกทีแต่บางครั้งก็ไม่เปิดเหมือนกันนะมันอาจจะต้องสุ่มตัวนะครับโอเคครับเข้าไปบอสแล้วนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเข้าไปผมจะลอง combo ก่อนแล้วกันว่าไหวหรือเปล่า ลองของชอบลองของ ไหวไหมนะครับแต่ผมว่าไม่น่าไหวไลแคนแม่งแรงครับผม ดู skill beam แม่งเวลายิงมาแต่ละดอก เห็นไหมเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว นี่ขนาดมันยังไม่ warning นะ ครับ50 combo ครับผมยิงไปเรื่อย60ครับ อ้าวหลุด combo หลุดก็แบทแม่งเลยครับผมขี้เกียจแล้ว ยาวไปครับ น่าจะอเดียวจบนะครับ ไม่น่าจะต้องถึงกับ2อป่ะ แต่กดดีกว่าผมกันเหนียว เดี๋ยวกด2อดีกว่าครับ โอ้โห จะตายจะตาย โอ้ยโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ต้อง2อครับผมว่า จริงครับผม โอเค พอเรากด2อนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เวลาแบตของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นอันนี้มันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งวิธีการหน่วง battle เอาไว้นะครับผม อย่าเพิ่งรีบกด2อไปเลยตอนแรกนะครับ กดอเดียวก่อนนะครับ แล้วค่อยกดตามอีกอหนึ่งนะครับผมอันแรกนะครับ มันจะหน่วงเวลาการใช้ได้นานกว่า อุ้ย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 หมดครับผม โอเคเข้าไป combo เลยดีกว่า มันจะตายอยู่แล้วนะครับ น่าจะได้นะ เอาหลุด combo อีก เวลา combo เนี่ยก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเวลาหลุด combo เนี่ยแม่งโคตรอันตรายอ่ะ โอเคครับ บอสตัวสุดท้ายออกแล้วครับ ร่างที่2นะครับผม เดี๋ยวขอเต้นก่อนแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ดูของไหมอ่ะโอเคครับ เห็นไหมอูแวม G7 นะครับ แล้วก็แหวนดูเลือดดูมานา G7 ครับผมสร้อยเพนนะครับผม G7 แล้วก็ชุดนะครับ บอกเลยว่าชุดเนี่ยไม่เกิน 10M ครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ซื้อมาถูกมากครับของ FG นะครับ ยังใส่ Ring of Champion อยู่เลยครับผมเห็นไหม <laughs> แล้วก็แหวนคีหนึ่งนะ ไอแหวนคี damage อะบวก1อะนะครับผม โอเคครับผมไปนะครับ skill รีหมดแล้วนะครับแอด2ยิงเลยครับผม ไปเรื่อยครับผม ผมเหลืออยู่3 gauge เดี๋ยวลองดูครับ ยิงไปเรื่อย โอ้ บางทีเรายิงแล้วแม่งไม่ติดคีมันเหมือนเลือดบอสไม่ขยับไปดูดิ มันเหมือนเลือดไม่ขยับเลยนะ มันค่อยๆลดทีละนิดทีละนิดอะน้อยมากอะ ผมก็ไม่ได้หันหน้าดูทางนู้นนะ ผมกำลังจดจ่อกับเลือดตัวเองอยู่ครับ เพราะว่าเลือดตัวเองนี่แบบว่าลดแบบหวบหวบเลยเวลาโดนยิง อีกอย่างหนึ่งผมกำลังจ้องอยู่ด้วยแหละ เพราะว่าผมเปิด buff แดงอยู่ โอเค ผม2อแล้วนะครับผม ไปครับ ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งทาง อุ้ยแบตหมด เนี่ยจริงๆแบตหมดเนี่ยต้องหนีเลยนะ แต่ผมลองให้ดูนะ เดี๋ยวลองแบบว่า ลอง combo ดูป่ะ ว่า combo ไลแคนตัวสุดท้ายจะไหวป่ะ แต่ผมว่าไม่ไหวนะ ขนาดไอ้ไลแคนร่างแรกยังไม่ไหวเลย ร่างนี้ผมว่าตายยังเขียดอะ ลองชอบลองของ ไหนดูของที่ได้มาดิ โอ้โห เอ้ย อยู่M7 โอ้รูเดียวอ่ะ โอเค ไปครับ ไปลอง combo ดูนะ เอียงไม่ยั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 ง เหมือนจะดีนะ โอ้ดอก 3,000 ได้นี่หว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหไม่ได้แล้วโอ้โหเรียบร้อย นะครับ <laughs> บอกเลยว่าไม่ไหวครับถ้าจะยืน combo สดกับไลแคนร่าง2ตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่ไหวครับผม ไปครับหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ดูดีขนาดหนียังโดนปลายนวมนะครับแปลงร่างครับ แบทนี้ต้องวัดใจแล้วครับผม ดูดิยิงติดบล็อกบ่อยมากเลยนะ แล้วก็ยิงไม่ค่อยคีด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าของตอนที่ลงมาเนี่ยแม่งยังไม่ค่อยดีครับผมอุ้ย ตายปะวะเนี่ย เหลือ1,000 เดียว โอเคครับเรียบร้อย เลเวลประมาณ137นะครับ136นะครับผมยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ ฝาก FANTECH ด้วยนะครับผมกับเติมเกมถูกสุดในไทย บ๊ายบายของจริงแล้วครับ